สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม FC Mobile ทุกคนเคยเป็นไหมโดนเตะมุมทีไรแม่งเข้าตลอด เข้าง่ายมากๆนะครับ อย่างกระโดดลูกโทษ บางทีลูกโทษแม่งยังเข้ายากกว่าลูกเตะมุมอีกนะ ทุกคน บางทีผมหัวร้อนอ่ะจนขนาดแบบเขี่ยลูกออกหลังเองอ่ะโดนเตะมุมแล้วก็หาวิธีป้องกันเอาเองอ่ะทุกคน จนได้วิธีนี้มานะครับผม แล้วก็เป็นวิธีที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าวิธีนี้ป้องกันได้แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าป้องกันได้ดีมากๆครับทุกคน สูตรจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ ก็คือกองหลังของเราเนี่ยจะวิ่งพุ่งเข้าหาบอลเพื่อโหม่งสกัดได้ดีมากๆนะครับ
Okay.
ถึงแม้ว่าจะโหม่งสกัดไม่ได้ อย่างน้อยก็เบียดคู่ต่อสู้ของเรานะครับผมให้โหม่งยากโหม่งไม่ถนัดโหม่งเบาไปให้ประตูรับอะไรแบบเนี้ยทุกคนทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับสูตรนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่า
Okay.
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคน สูตรจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับ ร้าน PowerPay ครับ ร้านนี้ตาเติ้ลการันตีคุณภาพ เติมถูก เติมง่าย เติมไว ปลอดภัย ไร้ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ว่าทุกคนจะเล่นเกม Genshin เล่นเกม Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ร้านนี้ก็มีให้เลือกเติมหลายเกมมากๆครับคุณผู้ชม แถมมีคุณภาพ มีความปลอดภัยนะฮะตาเติ้ลการันตีเองครับ
มาเจอ rank เจ็ดแสนครับคุณผู้ชม เขาน่าจะจบซีซั่นด้วย แปดแสนนะ แต่ว่าโดน re-rank มานะครับ เหลือ เจ็ดแสนเป๊ะๆ ตัวเนี่ยก็ดีกว่าผมอย่างละหนึ่ง
Okay.
โอ วี อาร์ นะครับ กองหน้ากองกลางกองหลัง ผมก็ประมาณนี้มีกองหลังตัวสูงสองคนนะครับ บองกับคอมพานี อุ๊ย ด็อกบาร์หมายเห็นด็อกบาร์แล้วขนลุก <laughs> จะป้องกันลูกเตะมุมแม่งมีด็อกบาร์นี่แบบเสียวๆอยู่นะ มา เดี๋ยวเราจัดสักหนึ่งซิงเกิลสองซิงเกิลก่อนละกันนะครับ แต่อาจจะยิงยากนิดนึงนะ rank เจ็ดแสน เขาก็น่าจะหลังแน่นอยู่แหละ อุ๊ย คืนก่อน อุ๊ย ขวาโล่ง เข้าในครับ แล้ววิ่งแล้วแทงมาที่โอคาชาลูกนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว ฟึบหนึ่งที ยิงลงลงปั่นโค้งโค้งเจเจโอคาชาครับคุณผู้ชม เลี้ยงมาเดี่ยวๆคนเดียวริมเส้นปึ๊บเข้าในหมดสิทธิ์ โอ้โห เรียบร้อยฮะลูกนี้ ไม่ว่าเหนียวแค่ไหนก็เข้าลูกนี้ อุ๊ย ตัดไม่ได้ เตียวหน่อยลูก สวยโย เอากลางมา สุเคอร์ลง เฟกหนึ่งที ฟึบหนึ่งที ไปแล้ว เอโต้ เอโต้ ปั่นของโกง เรียบร้อยแล้วไปยิงซ้ายทำไมอ่ะ ผมหักเข้าให้มันยิงขวานะเมื่อกี้เนี่ย ยิงซ้ายแบบนี้วานเนซาเซฟได้นะทุกคนเอาจริงๆ ฟึบ ดึงอีกหนึ่งที ยกมาโล่งๆเลยครับ ซามูเอลเอโต้ปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ มามามา ส่งมาเพื่อน อุ๊ย สิบสามนาทีเองอ่ะ เราจะป้องกันไหวเหรอ เดี๋ยวผมจะเขี่ยลูกออกหลังนะครับ แล้วก็ให้เขาเตะมุมนะคุณผู้ชม ก็คือสูตรของเรานะ
Okay.
คือเราต้องเอาตัวที่มีชื่ออะไปไว้ข้างนอกกรอบเลย นอกกรอบเขตโทษนะ อุ้ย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  สวย มาเดี๋ยวเราจะให้เขาเตะมุมเลยแล้วกันนะครับ ไป คือเราจะเอาตัวที่มีชื่อไว้นอกกรอบนะครับ ตัวที่มีชื่อติดเนี่ยเห็นไหมอย่างโอคาชาเนี่ยเอาไว้นอกกรอบเลย เราก็ดึงมา ปล่อยแล้วก็เคลียร์เห็นไหมครับ เราต้องปล่อยอนาล็อกนะ ปล่อยอนาล็อกแล้วก็เคลียร์ มันจะวิ่งไปดีอ่ะเดี๋ยวดูใหม่ครับคุณผู้ชม ฟึบดึงมา ปล่อยแล้วก็เคลียร์ เห็นไหมครับ คือมันจะวิ่งไปอยู่ข้างหน้าทุกคน คือมันจะวิ่งเข้าหาบอลน่ะ ถ้าเราปล่อยแล้วกดเคลียร์เลยนะ
Okay.
อ่ะเดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ ผมให้เปิด ผมให้เปิดเรื่อยๆเลย ดูดิว่าสิบลูกมันจะเข้าสักกี่ลูก เต็มมุมที่สามแล้วนะครับทุกคน ดึง อยู่ข้างหน้าแล้วบองก็เคลียร์เห็นไหมครับ ผ่านละเออ <laughs> นี่แหละมันจะโดนแถวสองนี่แหละ คือมันเคลียร์ได้นะ มา เราต้องดึงจนมันอยู่ข้างหน้าก่อนอ่ะ เราค่อยกดเคลียร์ อ่ะ ปล่อยเคลียร์ เนี่ยเห็นไหม ถึงแม้ว่า อุ๊ย เอาอะไรอ่ะ คิดว่าเข้ามือไปแล้ว <laughs> ถึงแม้ว่าจะหม่งไม่ได้นะ อย่างน้อยมันก็เบียดคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยให้หม่งยากขึ้นอ่ะ หม่งไม่ถนัดอ่ะทุกคน
Okay.
อ่ะ เอาใหม่ครับ โยอยู่นอกกรอบ ปึ๊บบอง นี่ไง เห็นไหม เคลียร์ได้หมดครับคุณผู้ชม นี่ อ่ะ ให้ ให้เตะอีก ให้เตะอีก ให้เตะเรื่อยๆ อนุนันโยครับ นอกกรอบ ดึง อุ้ย อยู่ข้างหลัง เออ อยู่ข้างหลังก็ยังได้อยู่อ่ะ ทุกคนดูดิ ยังทำให้เขาหม่งไม่ถนัดได้อ่ะ อ่ะ ไป โอ้โทษห้านาทีครับ ขนาดด็อกบาร์นะเนี่ยยังทำอะไรผมไม่ได้เลย มาคลิกมาโยครับ เอโต้เคลียร์ดีมงมาแบบนี้ <laughs> คือมันจะวิ่งเข้าหาบอลดีมากๆนะผู้ชม มันวิ่งเข้าหาบอลดีอะสุดเนี่ย พอเปิดปุ๊บดึงดึงไปในทิศทางที่คู่ต่อสู้ของเราเปิดมุมอะ ดึงไปมุมที่มุมนั้นแหละ แล้วก็ปล่อยเลย พออยู่ข้างหน้าปล่อยปุ๊บกดปุ่มเคลียร์นะครับ มันจะวิ่งเข้าหาบอลดีนะคุณผู้ชมนะ สูตรนี้ป้องกันได้ดีอะทุกคน ลองเอาไปทำกันดู ถ้าใช้ได้ดีก็กลับมากดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ นะครับ เดี๋ยวให้เขาเตะอีกให้เขาเตะเรื่อยๆจนกว่าจะเข้า ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะเกมเนี้ย ไป โอคาชาอยู่นอกกรอบ ดึงไป บอง เนี่ยเห็นไหม สกัดได้อีกแล้วเห็นไหมครับ คือเขาจะโหม่งไม่ถนัดเลย แล้วสวนแม่งเลยดีไหมไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ตึงคอนเซปต์นะครับผมนะ ไป เดี๋ยวให้เตะอีกนะครับ สองลูกก็พอละ ชนะแบบเหลือๆละ หนึ่งลูกสองลูกแม่งก็ชนะเหมือนกัน อ้าว ไม่เปิดแบบนี้อ่ะเพื่อน เราให้เปิดไม่ได้ให้ส่ง เฮ้ย ผายคิดว่ายิงเข้าประตูเอง ยิงออกหลัง <laughs> มา ดูครับ เนี่ยเราก็คลิกมาซูเคอร์ให้มันอยู่นอกกรอบนะครับ ตัวมีชื่อ แล้วบองก็สกัดได้เห็นไหมครับ ไง ได้ทุกลูกเลยนะ สกัดได้ทุกลูกเลยนะ เดี๋ยวมารับจังหวะนี้ก่อน เฮ้ย วิ่งไปทำไมอ่ะ เลวี่ ชิบหายละ โอ้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคน อันนี้ไม่เกี่ยว ลูกไม่เกี่ยวกับลูกเตะมุม <laughs> อันนี้โดนแบบโง่เอง อะไรอ่ะ ทำไมไปอย่างนั้นวะ ดูดิ ปล่อยเขายืนโล่งไปไหมอ่ะ เอาอีกสักลูกแล้วกันทุกคนหนึ่งลูกไม่เพียงพอ ปึ๊บโอเวอร์ชาร์จหนึ่งทีไปแล้วจ้าจังหวะนี้ติดเครื่องเอโต้วิ่งฟืบ ปุ้ง ไม่เขาง่ายจังวะบวกสามครั้งเป็นสามประตู มาได้ประตูที่สามแล้วครับเดี๋ยวเราให้เขาไปเตะมุมอีกแล้วกันทุกคน
Okay.
ปึ๊บ มันจะเข้าไหมเนี่ยเกมเนี้ย ป้องกันดีขนาดเนี้ยสูตรมันดีขนาดเนี้ย ดึงเข้ามา เปิดอย่างนี้ เปิดอย่างนี้ก็โดนแย่งดิครับเพื่อน สวนแม่งเลย สวนแม่งเลยหมั่นไส้ ให้เปิดดีๆไม่เปิด เฟกหนึ่งทีปึ๊บว้า ซูเคอร์มันไม่แข็งนะถ้าเป็นด็อกบาร์น่าจะไปได้นะ ตัดได้ครับ จะส่งไปให้มันเตะมุมอ่ะทุกคนดูดิ ส่งมาส่งมาเราให้เราให้ทำเกมลุกเออ เออ ไม่ต้อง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 เดี๋ยวเราเองเดี๋ยวเราเอง เดี๋ยวเราให้นายเตะมุมแค่นั้นแหละ
Okay.
เอาแปดสิบเจ็ดนาทีแล้วอะ เตะมุมเป็นสิบครั้งไม่เข้าเลยอะ เนี่ยเห็นไหม โดนเบียดกันเนี่ยอันนี้ให้อีกรอบนึงให้อีกรอบนึง ทดเวลาสี่นาทีครับคุณผู้ชมเขายังเตะไม่เข้าเลยนะ มา วิ่งมาข้างหน้าแล้วก็เคลียร์เห็นไหมวิ่งมาโฉบแบบเห็นๆเลยอะแล้วจังหวะนี้ได้โต้ครับเอโต้ โอเค สวนแม่งเลยหมั่นไส้ แทง เป็นประตูอีกแล้วเนี่ยอย่าหมดหมดโอ้อาจารย์ อาจารย์แม่งเล่นเล่นอะไรไปวะเนี่ย <laughs> เห็นไหมครับคุณผู้ชมเปิดเป็นสิบรอบนะ ไม่เข้าเลยอ่ะทุกคนทุกคนคิดดูดิสูตรนี้มันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าป้องกันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าป้องกันได้ดีครับทุกคนคือเราจะเอาตัวที่มีชื่อนะไปอยู่นอกกรอบเพื่ออะไรครับเพื่อตอนที่โยนไปเนี่ย มันจะสวิตช์ไปตัวที่แบบใกล้บอลที่สุดนะครับเราจะได้แบบชิงหม่งได้ดีไงคุณผู้ชมคือเราต้องเอาตัวที่มีชื่อไปอยู่นอกกรอบเลยนะครับไม่ต้องเอาไปเกี่ยวเลยทุกคนเอาไปอยู่นอกกรอบเลยนะครับผมแล้วก็เวลาเขาโยนเข้ามาปุ๊บเราดึงอนาล็อกนะครับไปในทิศทางที่คู่แข่งของเราอ่ะเปิดมาในมุมนั้นอ่ะดึงไปมุมนั้นเลยนะครับดึงเข้าหาเลยแล้วก็พอนักเตะของเราเนี่ยไปอยู่ข้างหน้าของคู่แข่งแล้วให้ปล่อยอนาล็อกแล้วก็กดปุ่มเคลียร์ครับแล้วมันจะวิ่งแบบชาร์จเข้าเร็วมากอ่ะทุกคนถึงแม้ว่าจะวิ่งเข้าไม่ถึงบอลนะแต่ว่ามันก็จะเบียดนะครับทำให้คู่ต่อสู้ของเราโหม่งไม่ถนัดหรือว่าโหม่งบอลแบบติดๆขัดๆอ่ะโหม่งไม่โหม่งไม่แรงอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมนะ
Okay. Okay.
ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับสำหรับเทคนิคหรือว่าสูตรนี้นะครับทุกคนได้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาเติ้ลด้วยนะครับไปบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม